Unrelenting passion mixed with a dedication to seize every second are what turn childhood dreams into moments that last a lifetime. No matter the goal, your time defines your greatness.
โอเคครับ เดี๋ยวมาคุยประเด็นของฮอร์เก้มาตินหน่อยนะครับ ข้อผิดพลาดจากการตัดสินใจเข้า pit เพื่อไป swap รถในขณะที่เขาประเมินว่าฝนตก นะครับเสี่ยงที่จะเข้าไปเป็นคนแรกนะครับ ก็ถือว่าทำให้ตัวเขาเองได้รับความเสียหายมากในแง่ของคะแนนสะสม มาตินครับออกตัวจาก grid ในแถวที่2นะครับแต่ว่าตัวเขาเองเนี่ย หลังจากที่ผ่านไปสัก 3-4 รอบก็ทะยานขึ้นมาจ่อท้ายเปโก้บัญญาย่าได้ ไล่บี้กันสนุกเลยครับสำหรับฮอร์เก้มาตินแล้วก็เปโก้บัญญาย่า จากนั้นครับคุณผู้ชมในรอบที่6-7 มีฝนตกลงมาครับ และในรอบที่ 7 เนี่ยตัวของแฟรงกี้มอร์เนลลี่ก็ล้มไป มาตินก็ขี่ตามเปโก้บัญญาย่าอยู่ดีๆครับ แต่สุดท้ายครับ อยู่ดีๆในรอบนั้นเนี่ยฮอร์เก้มาตินนะครับก็ตัดสินใจเข้า pit ครับคุณผู้ชม ไม่ทราบสาเหตุเหมือนกันในตอนนั้นมาตินตัดสินใจอย่างไรนะครับแต่พอ จบการแข่งขันปุ๊บนะครับนี่ครับจังหวะที่มาตินตัดสินใจเข้า pit ในรอบที่ 7 ขี่ตามมาดีๆนะครับเข้า pit ไป ตัวเขาก็ประเมินว่า ฝนมันน่าจะตกแหละ แล้วหลังจากนั้นครับพอเข้ามาปุ๊บ มันไม่ได้ผลครับคุณผู้ชม กลายเป็นว่าฝนหยุด ผ่านไป2รอบฝนหยุดครับมาร์คมาเกสขึ้นมานำแล้วก็ชนะการแข่งขัน ทีนี้มาตินก็เลยออกมาให้สัมภาษณ์หลังจากที่จบ race นะครับเขาก็ค่อนข้างผิดหวังนะ ดูสีหน้าท่าทางแล้วก็เศร้าสุดๆแล้วครับสำหรับมาติน จังหวะที่เข้า pit ไปครับมาตินเองก็บอกว่าเขา ประเมินว่า ฝนมันน่าจะตก นะครับฝนมันน่าจะตก ก็เลยตัดสินใจรีบเข้ามาก่อนนะครับแล้วก็ประกอบกับการที่ ตัวของ แฟรงกี้โมเนลลี่ก็ล้มไปก่อนหน้านี้ มาตินให้สัมภาษณ์ว่าจากโค้ง3นะครับ โค้ง3ไปจนถึงโค้ง11มันมีฝนตกลงมาเยอะมาก พอฝนตกลงมาเยอะมากครับเขาก็เลยคิดในหัวนะครับตอนนั้นเขาบอกว่าเขาไม่ได้คิดถึงคะแนนสะสมเลย มองข้ามเรื่องการแบบบริหารคะแนนสะสม เขามองในเรสมากกว่าถ้าเกิดเข้ามาปุ๊บเขาจะออกไปในฐานะผู้นำ ถ้าเกิดฝนมันตกนะครับแต่สุดท้ายทุกอย่างมันผิดพลาดนะครับนี่ครับจังหวะที่มาตินออกไปกับยางฝน แล้วเวลาต่อรอบของมาตินนี่คือ ตามตัวของมาร์คมาเกสหรือว่าผู้นำเนี่ยรอบละ 2-3 วินาทีเลย เพราะว่าฝนมันหยุดครับคุณผู้ชม ไม่สามารถที่จะทำเวลาได้ครับสุดท้ายมาร์ตินเองก็ เลือกที่จะกลับเข้าไป ที่พิทนะครับ นี่เป็นจังหวะแรกที่เข้ามา แล้วพอกลับเข้าไปก็ใส่ ออกมากับรถแข่งที่ใส่ยางแห้งออกมาอีกทีหนึ่งนะครับก็ถือว่า เป็นการตัดสินใจผิดพลาดสุดๆทำให้ตัวเขาเองนั้นมีระยะห่างจาก ผู้นำก็คือมาร์ค มาร์เกซรอบหนึ่งเลยนะครับแม้กระทั่งจะไล่ขึ้นไปแซงตัวของเซฟาน แวร์เดลยังแซงไม่ได้เลยนะครับเพราะว่ามันต้องเสียเวลาเข้าพิทมาถึง2ครั้ง มาร์ตินบอกว่า โดยปกติเนี่ย ทีมก็จะเตรียมรถแข่งที่ใช้ยางฝนไว้อยู่แล้ว นะครับคือ มันเป็นเรื่องปกตินะครับทุกคนในทุกสนามเนี่ย แต่ละทีมจะเตรียมรถแข่งสำรองไว้อยู่แล้ว แล้วก็ประเมินที่หน้างานนะครับว่านักแข่งจะเข้ามาเมื่อไหร่อย่างไร เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่อาจจะเห็นธงขาวขึ้นมานะครับแล้วเราก็จะเห็น CG ที่หน้าจอนะครับว่า อนุญาตให้นักแข่งเข้ามาเปลี่ยนรถเมื่อไหร่ก็ได้ แล้วพอหลังจากนั้นมานะครับมาร์ตินเองก็บอกว่า พวกเขาเองเนี่ย ไม่ได้มีการพูดคุยเกี่ยวกับแผนนี้เลย แล้วมาร์ตินเองก็บอกว่าไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ บางทีการไม่ได้คุยกันอย่างชัดเจนในเรื่องของแผนการทำงาน ในการเข้าพิทมา ก็อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ตัวเขาเองตัดสินใจเข้ามาอย่างรวดเร็วนะครับก็คือแบบ เหมือนอาจจะคุยกันน้อยไปหน่อยอะ มาร์ตินบอกว่าจากโค้ง3ไปโค้ง11ฝนตกเยอะมากนั่นคือเหตุผลที่ผมตัดสินใจแบบนั้นนะครับ แล้วก็พูดแบบเขินๆนะบอกว่าครั้งต่อไป จะทำตามคู่แข่งจะทำตามเปโก้บันดายานะครับถ้าขี่ตาม นอกจากนี้ครับมาร์ตินเองก็ เขาบอกว่าเสียดายนะเขาบอกเสียดายเพราะว่า คือ ก็ลืมคำนึงไปว่าคะแนนสะสมณตอนนี้เนี่ยควรที่จะขี่ตามบันดายามากกว่า การเข้ามาตรงนี้ก็เสียหายมากเลยครับ นี่ครับกลับมาที่พิทก็โอ้โห ซึมเลยอ่ะ สำหรับฮอเก้มาติน แทนที่จะได้คะแนนระยะห่างกับเปโก้บันดายาเนี่ยอย่างน้อยๆก็น่าจะมีสัก20แต้มนะครับ แต่ตอนนี้พอ จบ การแข่งขันในอันดับที่15นะครับเก็บได้แค่แต้มเดียวทำให้เปโก้บันดายาไล่จี้เข้ามาเหลือ7คะแนน สื่อก็ไปถามมาร์คมาเกสครับว่าทำไม ถึงไม่เข้าพิทตามมาติน คิดจะเข้าแบบนั้นไหมนะครับมาร์คก็ยืนยันครับชัดเจนว่าไม่ เขาไม่คิดจะเข้าพิทเลย เพราะว่า เขามองว่าณจุดนั้นน่ะ ฝนมันยังตกไม่เยอะนะครับฝนมันยังตกไม่เยอะแล้วมาร์คมาเกสเองก็บอกว่า ถ้าเขาจะเข้าพิท ก็คืออีกสักรอบหนึ่งถ้ามีฝนตกลงมามากกว่าเดิมนะครับเขาจึงจะตัดสินใจเข้าพิท แล้วก็มีสื่อถามนะครับว่าการตัดสินใจตรงนี้เนี่ย ทีม มีส่วนตัดสินใจร่วมกับนักแข่งไหมนะครับมาร์ค มาร์เกซบอกว่าทีมไม่มีทางรู้เลย ว่าจะตัดสินใจเข้าพิทตอนไหนยังไง นักแข่งจะต้องจับ feeling เอาเอง ว่าฝนมันตกลงมาแบบนี้เนี่ย เขาจะเข้าพิทหรือเปล่าหรือจะฝืนต่อนะครับดังนั้นมาร์ค มาร์เกซบอกว่าในช่วงนั้นเขาก็เลยตัดสินใจขี่ต่อ นะครับในขณะที่มาร์ตินครับ ก็ยังมี บทสัมภาษณ์ส่งท้ายนะครับว่า เขาเองก็รู้สึกผิดหวังนะครับก็ครั้งต่อไป ก็จะพยายามขี่ตาม ตัวของเปโก้บัญญาย่าแล้วก็ทำตามคันหน้าดีกว่า ไม่ตัดสินใจเองแบบนี้แล้วนะครับ <laughs> แล้วมาร์ตินเองก็ยอมรับนะครับสุดท้ายบอกว่าคนที่จะต้องถูกตำหนิกับเหตุการณ์นี้ก็คือตัวเขา มันเป็นความผิดพลาดของเขาแบบ 100% ครับ นั่นก็เป็นบทสัมภาษณ์ของฮอร์เก้มาร์ตินนะครับ สั้นๆได้ใจความ